ไมล์น้อยครับ ไมล์แค่หมื่นโลกับ MU-X คันนี้นะครับ ราคา1,100,000นะครับ 24.25 นะครับ เป็นรุ่น 1.9 Elegant คันนี้นะ เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลย ถ้าอยากรู้รายละเอียดติดตามคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอิดช่องรถมือ 2 5 ประตู อิดเป็นที่ปรึกษาการขายของเพชรยนต์นะครับ เพชรยนต์เป็นบริษัทรถมือ 2 ที่อยู่กับคุณลูกค้ามา 25 ปี ขายเดือนหนึ่งประมาณ 200 กว่าคัน เรามีซื้อเงินสดมาตอนนี้มี 500 กว่าคัน เฉพาะสาขาเรานะครับสุวินทวงศ์46 เนี่ยมี 300 กว่าคันแล้วนะ มีตั้งแต่รถแบบ Camry Accord นะครับ รวมไปถึง Altis อะไรต่างๆ เลยเนี่ยยาวๆเลยรถกระบะรถตู้เรามีหมดนะครับ วันนี้นะรถที่อิดจะเอามาแนะนำให้คุณลูกค้าดูนะสำหรับคนที่กำลังมองหา MU-X กันก่อน เพราะว่าจะบอกว่าเมื่อเดือนนี้ตามหากันทุกวันเลย แล้วก็เราปล่อยรถไปทุกคัน เหลือไม่กี่คันแล้ว เพื่อความต้องการคุณลูกค้าเราเลยมาเติมรถให้ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย แต่จุดเด่นของคันนี้นะครับ พยายามพูดช้าหน่อย คันนี้นะครับ ไมล์แค่ 10,000 เท่านั้นเอง ไมล์แค่ 10,000นะกับ MU-X คันนี้เป็นรุ่น 1.9 Elegant นะครับ ก็เป็นรุ่นที่ 2 เนาะ แล้วก็ปี 24.25 ไมล์หมื่นเดียวราคาค่าตัวคันนี้1,100,000นะครับ เนื่องจากเป็นรถที่ยังปีใหม่อยู่เลย เพราะฉะนั้นเราให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับ เราช่วยซับให้เริ่มที่ 1.29% ผ่อนเริ่มต้นที่ 3 ปี แต่ว่าถ้าอยากผ่อนยาวๆ สบายกระเป๋าคันนี้นะ ก็ตกประมาณ 20,000 บาทนะครับ คันนี้ดึดเงินเดือนประมาณ 40,000 ก็ออกได้แล้ว ถ้าเกิดคุณลูกค้านะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนข้าราชการ รัฐวิสาหกิจที่มีสลิปเงินเดือน แล้วก็มีเครดิตที่ดี อย่างเช่นมีการผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ผ่อนบัตรเครดิต หรือวงเงินสินเชื่อเกิน 100,000นะครับ เกิน 1 ปีขึ้นไป แล้วผ่อนดีผ่อนตรงครบนะครับ หรือว่าลูกค้าสกอร์ AA เงี้ยสามารถที่จะดาวน์0 บาท ดาวแบบฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ มาดู detail กันต่างๆ ดีกว่า อันนี้เนี่ยจะบอกว่าคุณลูกค้าหลายคนต้องการดูจุดนี้มากๆเลยว่ารถก่อนชงเป็นยังไงใช่ไหมครับ เพราะปกติเราเห็นในเต็นท์เนี่ยจะเห็นรถที่สภาพเหมือนชงมาแล้ว แต่ว่าอยากเห็นว่าสภาพก่อนเข้ามาเป็นยังไง ต้องขอบอกกันเลยว่ารถมือ 2 มีหลายเกรดตั้งแต่เกรดย้อมแมว เช่นอาจจะเกิดเจอจมน้ำกอไมมานะครับ เกรดต่อมาขายตามสภาพ แล้วก็เกรดต่อมามีการปรับสภาพให้ แต่เราขายเกรด A เท่านั้นนะครับ เกรด A ของเราคือนอกจากจะปรับสภาพให้เนี่ยเช็คหมดทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะตัวถังเครื่องยนต์เกียร์เบรกนะครับ แบตเตอรี่ไฟฟ้าระบบแอร์ต่างๆ เราจะให้บริษัทคนกลางมาตรวจเช็คตรวจสภาพนะครับ บริษัทนั้นเราใช้บริษัทชิคครับ ซึ่งใช้มาตรฐาน TUV ของประเทศเยอรมนีนะครับ อันนี้ไป search จากอินเทอร์เน็ตได้เลย บริษัทนี้ออกใบรับรองให้รถยุโรปชั้นนำอย่าง Mercedes-Benz ด้วยเช่นกัน เยอรมนีเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตทั้งไม่ว่าจะเป็น Mercedes-Benz BMW Porsche Audi Volkswagen นะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าได้ความมั่นใจแน่นอนว่าได้รถมือ 2 เกรด A ที่ไม่มีการชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่กรอไมล์ไม่มีการปรับสีนะครับ ตัวถังไม่มีการเปลี่ยนนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีการเปลี่ยน อันนี้อิดการันตีได้เลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าซื้อรถจากเพชรยนต์แล้วไปพิสูจน์ได้อย่างคันนี้ Isuzu เนาะเข้าศูนย์ Isuzu แล้วไปตรวจมาว่ารถมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์เนี่ยเอามาคืนได้เลย อันนี้เพชรยนต์กล้าการันตี นอกจากนั้นเรามีการรับประกันหลังการขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์นะครับ ไฟฟ้าแบตเตอรี่เราแถมให้ด้วยนะครับ เรารับประกันไปเลย แล้วอีแถมให้อีกนะ นอกจากนั้นอีแถมให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเลยนะครับ ตลอดเวลา 1 ปี 365 วันทั่วประเทศไทยด้วย อ่ะ แต่ถ้าเกิดอยากได้จริงๆ อีแถมให้อีกนะอีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย 1 ปี 20,000 กิโล พอใจไหม จะบอกคันนี้ยังใหม่ๆเลยหมื่นเดียว ยังงงอยู่เหมือนกันว่าทำไมรีบขาย เพราะว่างดงามๆมากๆ แต่ไม่เป็นไรเขารีบขาย คุณลูกค้าก็มีโอกาสดีๆ ให้อยู่ในมือแล้วนะครับ โอเคมาดู detail กันดีกว่า กระจังหน้าคันนี้นะ เป็นตกแต่งด้วยลายโครเมียมนะครับ แล้วก็ลายแบบเขาเรียกว่าเหมือนรังผึ้งเนาะโอเคทะเบียนเพิ่งถูกออกเพิ่งเข้ามาใหม่ๆวัน 2 วันเอง แต่จะบอก MU-X เนี่ยนะ มาไม่กี่วัน ไปเร็วแน่นอน ถ้าคุณลูกค้าโชคดีเนาะ lucky เห็นคลิปนี้แล้วเป็นคนที่อยากได้ MU-X พอดี รีบมาจับมาจองเลยนะเพราะเพชรยนต์เนี่ยข้อดีก็คือเราไม่ยึดเงินจอง แต่ว่าเราล็อกให้คุณลูกค้า เพราะว่าคุณลูกค้าจะได้ไม่เสียโอกาสเนาะเดี๋ยวคนอื่นจะปาดไปก่อนมาดูดีกว่า มาดู detail คันนี้เลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูในตัวโช้คตัวล้อกันดีกว่า เพราะว่ารถคันนี้เป็นทรงยกสูง เพราะตอนนี้อีกกังวลมากเลย ซื้อกับอีกหรือเปล่าอีกไม่รู้ แต่ว่ารถมือสองที่จมน้ำมาจากจังหวัดที่น้ำท่วมเข้ามาในตลาดมือสองเยอะมาก เดี๋ยวจะมาดูพยายามดูเทคนิคต่างๆนะ โอเค อย่างเช่นล้อนะ เดี๋ยว คันนี้นะ แม็กสปอร์ตเท่ๆเลยนะครับ แล้วสภาพโช้คเห็นไหมไม่มีสนงไม่มีสนิมอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วเดี๋ยวจะไปดูคันเร่งแป้นเบรกกันดีกว่า อันนี้จุดเด่นเลย อ้าว กุญแจ เรียวๆครับ รีวิวแบบเรียวๆนะครับ คันนี้ถ้าเทียบกันนะ คือถ้าเป็น7ที่นั่งอ่ะที่ก็ขี้ๆกันเลย เคี้ยวๆกันเลยคือ Fortuner ถ้า Fortuner เขาจะได้ทรงที่มีความภูมิฐาน แต่ถ้าอยากได้ทรงที่มีความ เอ๊ะ อันไหนสปอร์ตกว่า <laughs> อ๋อถ้าคือเขาเรียกว่าอยู่ที่ทรง แต่ว่านะครับ Fortuner เนี่ย จะแพงกว่าถ้าเทียบกับ MU-X เนาะ แล้วก็แต่ว่า MU-X เขาก็เลยแก้เกมนะเขาให้interior การตกแต่งสวยๆ นี่จะบอกเบาะหนังของ MU-X ก็สวยมาก เบาะคันนี้เป็นสีน้ำตาลแบบเกาลัดนะครับ แบบมารูนสวยๆจริงๆ แล้วก็คันเร่งแป้นเบรกเดี๋ยวให้น้องตากล้องสุดสวยซูมเข้าไปดูนะครับ เราซื้อตากล้องมาจากสวีเดนนะครับ คันนี้นะคันเร่งแป้นเบรกเนี่ยไม่มีสนิมเห็นไหมสภาพหมื่นเดียวเนี่ย ฉะนั้นนะคุณลูกค้าเอาอันนี้ไปจำไว้เลยนะ เพราะว่าอันนี้เป็นไมล์แท้ ถ้าไมล์แท้หมื่นเดียวอะสภาพของคันเร่งแป้นเบรกเดี๋ยวให้ดูท่อไอเสียด้วย ต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าแบบว่ามาบอกหมื่นเดียวแต่สภาพยืนเป็นแสนแล้ว อันเนี้ยเพราะว่ากังวลไงมือสองมีหลายเกรดแต่เพชรยนต์เราไม่ยอมแมว ไม่งั้นเราไม่อยู่มา25 ปีหรอก ถ้าเกิดเราโกงมา 25 ปีอะโดนสับไปแล้วถูกไหมครับ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีรถเต็นท์มือสองเจ๊งกันไปเยอะ แต่เพชรยนต์ยังขยายเป็นสาขาที่ 3 ได้นะ นี่แหละเพราะความมั่นใจกับคุณลูกค้า คันนี้นะ เดี๋ยวให้ซูมให้ดูต่อดีกว่านะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ แผงควบคุมเพียบเลย สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ จอ touch screen เรียบร้อย แอร์เย็นฉ่ำเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สภาพเบาะยังสภาพดีอยู่เลยนะ แน่นๆ ฟูๆอ๋อจุดเด่นของเบาะของตัว MU-X ก็คือเบาะเขาใช้ Coolmax Coolmax ก็คือเป็นมีการระบายอากาศเหมาะกับเมืองไทยมาก คือเอาตรงๆว่าตอนนี้อีถ่ายมกราของปี 69 โอกาสหนาวๆแบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆ ส่วนใหญ่คือร้อนกับร้อนมากใช่ไหมครับ ฉะนั้นเบาะนี้ทำให้คุณซับเหงื่อได้ดี ไม่ต้องเป็นสิวที่หลังนะ เหมาะเลยกับประเทศไทย มาดูเปิดต่อไปดีกว่า กระจกนะ อันนี้ให้ลูกค้าดูเลยนะ กระจกแท้นะของอีซูซุเขาใช้โรงงานนี้คือแซงโกแบงนะครับ ของเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ ถ้าสังเกตอีซูซุทุกคันจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เพราะกระจกแท้หมดเลย และนี่สภาพ โอ้โหแบบนางฟ้าจริงๆอ่ะที่นี่คือนางฟ้าตั้งแต่ก่อนเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราปรับให้เป็นนางฟ้า Victoria's Secret หลังจากที่ ทำสภาพให้กับเพชรยนต์นะครับ อย่าขำสิครับตากล้อง โอเค แล้วนี่นะครับ ให้ดูนี่เลยตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะไอ้รูกลมๆขนมครกที่ห่างกันเป็นระยะเนี่ยครับ มันเป็นจุดเดิมๆจากโรงงาน เขาจะปั๊มมา ถ้ารถที่มีการปรับสีเนาะจะมองไม่เห็นแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้นะนี่เป็นเทคนิคดูเลยนะครับ รถหมื่นหนึ่งอันนี้นิ่งมากๆเลยเนาะแม็กสปอร์ตแบบ กี่ก้านเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 12 ก้านนะครับ สบอกลงดำบลิสเบรกครบไปเลย4ล้อ นับกันสดๆ แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวช่วงล่างแน่นอนที่อยากให้ซูมดูรีวิวแบบจริงใจให้ดูไปเลยช่วงล่างนะครับ ถ้าตากล้องไม่ล้มไปก่อน ได้เซ็นเซอร์หลังเรียบร้อยเนาะแล้วก็ช่วงล่าง เปิดประตูเป็นแบบไฟฟ้านะครับ คันนี้7ที่นั่งพร้อมมายางอะไรใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ โอเคตอนนี้นะ โอเคเพราะว่าตอนนี้ ยางไหลทับเบาะจริงๆอ่ะเบาะอยู่ข้างหลังพับแสดงว่าอะไรปะพับเป็นได้180องศาเพราะฉะนั้นจะใส่ของได้สบายๆอย่างเช่นอะไรครับถุงกอล์ฟนะครับหรือว่ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่นะครับหรือว่า ขนน้องหมาไปก็ได้นะ ไซบีเรียนฮัสกี้ สภาพของวัสดุต่างๆเนาะอันนี้ให้ดูแบบนี้เนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์ค อินมั่นใจเลยว่าถ้าเกิดเป็นรถมือสองนะสิ่งที่คุณลูกค้าอยากรู้อะไม่ใช่สเปคหรอก อุ้ยมือเดียวเห็นไหมนี่เก็บของใหญ่สบายๆ เพราะ MU-X คือคนรถครอบครัว7ที่นั่งไงสิ่งที่คุณลูกค้าอยากรู้คือว่า1ฟังก์ชันการใช้งานอะไรง่ายๆเนาะแต่ว่าสภาพเป็นยังไงคันนี้หมื่น ไม่กี่วันไปแน่นอน <laughs> ถ้าใครโชคดีเห็นคลิปนี้แล้วก็ลองมองหา MU-X อยู่รีบทักเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจ MU-X คันนี้นะครับสามารถติดต่ออีกได้เลย 097 425297 นะครับ Line ID ให้ไว้นะครับ itbox istbox นะครับ ฟังไม่ทันใช่ไหมครับ รู้อยู่ที่คำอธิบายนะครับ แล้วก็อีกเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่สุวินวงศ์46 อยากให้มาดูรถจริงจะรู้ว่านางฟ้าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลดูรถกันได้ไฟแนนซ์จัดส่งถึงหน้าบ้านได้ เรามีบริการรถสไลด์ด้วย ก็รีบทักเลย ก็ถ้ามาดูถึงตอนนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีรถสวยๆ เข้ามานำเสนออีกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ